ตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ จะบอกว่าของเต็มบ้านเลย อันนี้ เราจะมาทำกับข้าว อันนี้เป็นกระเพาะ กระเพาะหมูนะคะ เห็นไหมซื้อมา อันนี้ประมาณสองโล เขาขายเป็นถุงหนึ่งอะถุงหนึ่งก็ เอ่อ สามกิโลไหม สองโลหรือสามโลนั่นแหละ จ่ายตังไปประมาณ สองยูโรกว่า เห็นไหมกระเพาะหมู ตอนแรกมิวคิดว่าเป็นผ้าขี้ริ้ว เห็นมันหยิกๆแบบนี้นะคะ ที่จริงเป็นกระเพาะหมูนะคะ ซื้อมาเนาะ นี่เลย เอามาล้างนะคะมิวก็จะเอาไป ย่าง จะเอาไปลวกดี แล้วอันนี้เป็นปลา ปลาช่อนหรือเปล่า คล้ายๆปลาช่อนนะคะ เอามาด้วยนะคะ สองกิโลเนาะ แล้วก็มีไข่ปลานะคะ อันนี้เป็นไข่ปลา ซื้อมา ที่จริงอยากได้เยอะกว่านี้นะ แต่เขาบอกว่ามันหมด ก็เลยได้แค่นี้นะคะ จะมาทำกับข้าวเนาะ ล้างก่อน